I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปรอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา สามพันห้าร้อย นะครับผมวัยรุ่นนะก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาซื้อฟีเจอร์นะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคนะใครที่รับชมอยู่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับมาไป bet หน้าสิบเลยนะวันนี้นะไม่ขอพูดเยอะนะครับซื้อไป สองพันห้าร้อย นะมา เอาเรื่องนะครับผมมาสี่ scatter นะครับก็สิบหมุนนะครับวัยรุ่น ปรับเกาไปนะครับผม มาบก็ให้เฮ้ย หมายแรกนะครับเฮ้ยเอาเรื่องจัดนะครับผมวัยรุ่นเต็มข้อกันเลยทีเดียวนะครับผมเฮ้ย มาวายแดงมันเป็นนักสู้นะครับผมเอาเรื่อง เออของแท้นะครับของแท้แท้วะนะครับผม <laughs> เฮ้ยมาเฉยนะ เออยังสุดนะครับไม้แรกนะวัยรุ่น นี่เป็นไงหมื่นสองนะครับผมของจริง อ่ะไปดูกันต่อนะครับไม่รอแล้วนะ สะบัดโยกย้ายใส่เอวเข้าไปบับบับบับเอ้าไม่ต่อ โอ้โหมาดีจัดนะครับคลิปแรกของวันเลยนะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะ เมื่อวานก็ไม่มีเวลานะ พอดีซื้อไว้แล้ว <laughs> เอาวาวรัวๆเลยนะครับผมมาไม้แรกไม้เดียวนะ เอาวาวรัวๆเฉย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ย เราก็คิดว่าแตกสองสามหมื่นแล้วแหละคลิปนี้นะ ปั๊บสวยโอ้ยสองพันแปด ปั๊บสวยครับน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอ้โห อ่ะโอเคเต็มข้อนะครับนะวัยรุ่นนะ ของแท้แท้วะนะครับผมสาวถ้ำนะครับนะ ไม่ทำให้ผิดหวัง หนึ่งเดียวที่ไว้ใจนะครับผมเส้นมีไวๆ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นไปอย่างสวยงามนะครับไม้แรกด้วยนะ ไม้แรกแล้วก็คลิปแรกของวันด้วยนะครั้งแรกด้วยนะเออเทคเดียวเลยนะ <laughs> เออรอบเดียวมาว่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับช่องผมนะครับไม่ได้เล่นได้ทุกคลิปนะคลิปเสียผมก็มีแต่ผมไม่ค่อยลงคลิปเสียนะผมจะลงแต่คลิปได้มากกว่านะก็เข้าใจตรงกันนะครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมแม่งเล่นได้ทุกคลิปไม่ใช่นะครับย้ำหลายรอบนะบอกหลายรอบนะว่าผมไม่ได้เล่นได้ทุกคลิปนะครับก็คลิปเสียก็มีนะครับแต่ผมไม่ค่อยลงเออลงบ้างนานๆทีนะ ปกติจะไม่ค่อยลงคลิปเสียว่างั้นนะครับ เอาไป bet เก้าสิบแล้วกันนะ ผมว่า bet ร้อยมันน่าจะโดนนะ เพราะว่ามันก่อนผมไป bet ร้อยแม่งโดนทุกไม้เลยมา วันนี้ผมจะแค่ เคล็ดแล้วกันนะครับ ไป bet เก้าสิบนะซื้อไปสี่พันห้าเลยมา ของแท้ๆวะ มาดูกันนะครับสลับสิบหมุนนะพี่ทำพี่ทำนะครับผม <laughs> ปั๊บก็ไปนะครับ สวยงามวัยรุ่นเอ้ย เออ เต็มข้อนะครับผมมันอึ๊บอึ๊บอึ๊บ คือถ้าไม้แรกมันมาเราได้ทุนคืนอ่ะ คือมันมันชุ่มหัวใจอ่ะ เออเข้าใจปะ เราซื้อไปไหนสี่พันห้านะ นี่สวย เฮ้ย หวานเจี๊ยบนะครับผมหวานเจี๊ยบได้ทุนคืน สาวถ้ำเอาเรื่องจัดว่ะวันนี้ เออ แม่งมาดุดันเหลือเกินไม่เกรงใจใครเลยนะครับผม <laughs> ของจริง อย่างสวยนะ เออ มันต้องมาอย่างนี้ที่สาวถ้ำนะครับ บางวันก็โหย บางวันก็ซื้อห้าพันนะได้ประมาณสองร้อย <laughs> โอเค ถือว่าเป็นไปได้สวยงามนะครับ ก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อ เหลืออีกหกหมุน อ่ะ โอเคนะครับ หวานเจี๊ยบอีกแล้ว <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ไปดูกันต่อเด้อไปรุ่นเด้อ อ่ะ เหลืออีกสองหมุนนะครับ โอ้โห ว้าวรัวๆเลย โอ้โห ก็ประมาณนี้นะ ส่วนมากค่าย พี จี มันจะเป็นประมาณนี้ สมมุติว่ามัน สมมติว่ามัน มัน มันยังไงอ่ะ มันแตกนะครับ มันเหลือสองสามหมุนนี่มันจะว่าวทิ้งหมดเลยนะ ผมก็งงเหมือนกันไม่รู้ทำไมนะ อ่ะ ก็โอเคนะครับ ไม่ไปต่อดีกว่านะครับผมนะ ก็โอ้โห หวานเจี๊ยบในคลิปนี้นะครับผมแตกยับนะครับนะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ ไปรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อ บ๊ายบายครับผม